วรลักษมีวรตัมปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม วรลักษมีวรตัม คือพิธีกรรมแห่งการยกระดับชีวิตให้กับผู้ศรัทธาที่เรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากอีกพิธีหนึ่ง วระแปลว่าพร ลักษมีคือพระนามแห่งเทวีผู้มั่งคั่ง ตามความเชื่อเมื่อสตรีผู้ครองเรือนได้อธิษฐานขอพรต่อพระแม่ลักษมี เพื่อให้สามี บุตร และครอบครัว ได้เจริญด้วยสุขภาพ ความมั่งคั่ง และความสุข สตรีผู้นั้นจะได้รับพรจากพระนางอย่างดีที่สุด และหากผู้ใดศรัทธาต่อพระแม่ลักษมีด้วยความบริสุทธิ์ใจ ได้ประกอบพรตถือศีลอด อุทิศแด่พระแม่ลักษมี ได้แก่การงดเว้นการทานอาหาร ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกดิน ได้ทำสมาธิ สวดมนต์ และอธิษฐาน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมที่ฟุ้งซ่าน หรือก่อให้เกิดจิตอกุศล ผู้ศรัทธานั้นก็จะได้รับพรและพลังศักดิ์สิทธิ์ 8 ประการแห่งพระแม่อัฏฐลักษมี หรือว่าพระแม่ลักษมีทั้ง 8 ปาง พรทั้ง 8 จะประกอบด้วยศรี คือความมั่งคั่ง ทรัพย์สมบัติ เงินทอง โชคลาภ ภู คือพลังแห่งแผ่นดินและความมั่นคง พลังแห่งการโอบอุ้มและหล่อเลี้ยงชีวิต สรัสวดี สติปัญญา ปราชญ์ ศาสตร์ และศิลป์ ปรีตี ความรัก ความเข้าใจ มิตรภาพ และความสุข กีรตี คือชื่อเสียง การเป็นที่รัก และได้รับการยอมรับ ศานติ ความสงบ พลังแห่งสมดุลที่ทำให้ชีวิตไม่สั่นไหว แม้เผชิญกับความเปลี่ยนแปลง สันตุชตี คือความพึงพอใจและมีความสุขกับสิ่งที่มี และพุชตี คือพละกำลัง สุขภาพ ความแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ พรทั้ง 8 นี้เปรียบเสมือนรากฐานของชีวิตที่สมบูรณ์ เป็นพลังของพระแม่ลักษมีทั้ง 8 ปาง ที่ไหลรวมกันให้ชีวิตของเรามีทรัพย์ ภูมิปัญญา ความรัก ความสงบสุข ในส่วนของเทวาลัยพระแม่ลักษมีภูเก็ต จะเปิดให้เข้าสักการะในวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ผู้ที่เข้ามาสักการะพระแม่ในวันนั้น จะได้มีโอกาสสรงสนานพระแม่ลักษมีองค์สำริดด้วยตัวเอง ถือเป็นการชำระล้างกายใจให้บริสุทธิ์ และรับพลังแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ในช่วง 1 ทุ่ม จะมีการประกอบพิธีบูชาองค์พระศรีมหาลักษมีภูเก็ต ทุกคนจะได้จุดประทีปบูชาต่อพระแม่ ซึ่งประทีปถือเป็นสัญลักษณ์แห่งเตชะ หรือพลังแห่งแสง การจุดประกายแสงสว่างทางจิตวิญญาณ มอบความหวัง และขจัดความมืดแห่งอวิชชาทั้งปวง คนที่จะเข้ามาหาพระแม่วันที่ 9 นี้ จะได้รับด้ายศักดิ์สิทธิ์มาผูกที่ข้อมือขวา ด้ายประกอบเส้นนี้จะมัดปมอธิษฐานเอาไว้ เป็นพรและคำอธิษฐานแก่ผู้ศรัทธา เชื่อมโยงพลังงานและจิตอันบริสุทธิ์แห่งพระเทวีเอา